ตลกไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านคนมือบอนครับ วันนี้ ต้อนรับน้องใหม่เข้าบ้านครับ เจ้านี่เลยครับ กล้วย แดงอินโด ด่าง ของเราครับ ประคบประหงมหน่อยเนาะ สวยมากครับ สวยมากถูกใจมาก อยากได้มานานมาก สมัยเมื่อเขาราคา หลักหมื่นหลักแสน ไม่มีปัญญาเอื้อมถึงครับ กล้วยแดงอินโดสวยๆที่เคยเป็นข่าวเมื่อสักปีที่แล้ว มีเศรษฐีท่านหนึ่ง ซื้อไปในราคาสิบล้านบาทนะครับ ใช่ครับ สิบล้านบาท ต้นนี้ ผมได้มาในราคา ไม่บอกดีกว่า ผมได้มาจากน้องสาวคนหนึ่งครับอยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี น้องเขาขายกล้วยด่าง เขามีหลายหลายราคาเลยนะครับ ชื่อน้องคนนี้ครับ ชื่อน้องอะไรทักอย่างเลยผมมาลืมถามน้องเขาเนี่ยเนี่ยเฟซเขาเฟซน้องเขาใครสนใจเข้าไปสอบถามได้ครับไปสอบถามราคากันเอาเนาะ กล้วยด่างเมื่อสมัยย้อนไปสักประมาณปีสองปีที่แล้ว มีมูลค่าสูงมากครับกล้วยด่างแดงอินโดเนาะชื่อเต็มๆเขา ปัจจุบันราคาก็ ลดถอยลงมาตาม วัฏจักรของต้นไม้ครับ แต่ ก็ไม่ใช่ว่าถูกนะครับ ไม่ใช่ลงมาเหลือร้อยสองร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ ชมความงามของเจ้าแดงอินโด สักครู่ครับไปเลย กล้วยแดงอินโดก็มีทั้ง ขยายหน่อ และ เพาะเนื้อเยื่อนะครับ ถ้าคนจะเล่นกันผมแนะนำให้เล่นแบบขยายหน่อดีกว่าเพราะเนื้อเยื่อจะไม่ค่อยทนพูดกันตรงๆนะครับ ส่วนลาย ที่เขา เล่นหากันก็มีอยู่ประมาณหกลายครับ ที่ว่าคนนิยมนิยมนะครับ หนึ่งเลยคือลายเม็ดฝน ใบเขาจะมีด่างสีเขียวลักษณะคล้ายๆเม็ดฝนลงมา สองลายพายุ ก็จะคล้ายคล้ายพายุตามชื่อเขาครับสามลายเพ้น สี่ลายตุ๊กแก ห้าลายวากิว และหกลายฮาร์ป ที่เล่นกันก็อยู่ประมาณหก หกลายนี้ครับ อันนี้ก็อยู่หนึ่งในนั้น ครับผม ใครชอบ สายสะสมเหมือนผมแนะนำเลยครับช่วงนี้ ทักไปหาน้องเขาก็ได้ ราคาไม่แพงครับตอนนี้ วันนี้ผมได้เขามาก็จะมาเปลี่ยนกระถางเขาด้วยเพราะว่าเขาใหญ่เกินกระถางแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ในกระถางประมาณสิบนิ้วเนาะ ครับผมไปเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนกระถางลูกรักคนใหม่คนนี้ก่อน อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก ไงประกบประกบ ใส่เข่งเช่นเคยครับ ดิน กล้วยก็ชอบอ่าดินร่วนเนาะ ระบายน้ำได้ดี ขอเป็นดินโป่งครับ ผมก็เอาให้โป่งที่สุดเท่าที่ผมจะมีละตอนนี้ ดินดำดินโป่ง เดี๋ยววัดก่อน โอ้สูงไป ตักเพลิน อ่ะได้อยู่ เดี๋ยวฟางออกก่อน นี่ครับเจ้าของเดิมเขาก็ ใช้ ดินดำเนาะ อ่ากำมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์ให้ดินมัน โปร่ง ไป ผมเปลี่ยนน้องเขาหน่อย โอ้ย ต้องยืนครับขออนุญาตยืนเนาะ ดูรากน้องเขาครับ พร้อมลงเข่ง ฮึบ มาอยู่กับพ่อนะลูก <laughs> ต่อไปก็ขั้นตอนการเติมดิน นี่แหละตักเลยดีกว่า หกหมดแล้ว ลูกรักอีกหนึ่งตัวเลยครับตอนนี้ อยากได้มานานมาก ตอนเขาราคาสูงเราก็ไม่มีปัญญาเนาะ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนใครจะไปซื้อไหวครับตอนนั้นเราไม่ใช่เศรษฐี ตอนนี้ ได้แล้ว เรียนเชิญนะครับ ใครชอบกล้วยแดงอินโดเหมือนผม เรียนเชิญได้เลยตอนนี้ครับ อืม น้องก็ให้ฟังมาหน่อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราคุมไว้ก่อน อึ๊บ อ่ะขออนุญาตยืนครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนกระถาง ลูกรักอีกหนึ่งต้น กล้วยแดงอินโด มีลักษณะพิเศษครับ เขาว่ากันว่านะครับลูกที่เกิดจากแม่ จะมีความสวยงามมากกว่าแม่ขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลักษณะเด่นของเขาเลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าลูกของเขาในอนาคต จะสวยกว่าแม่แค่ไหนครับ ไปครับวันนี้แดด ส่องดีเหลือเกิน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ ลูกรักคนใหม่ของผมเข้าสวนแล้ว ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ